ถามเบิ่งเนาะ ว้าโรงเรียนเพิ่น สบายดี สบายดี ฮอดแล้ว ขี่เข้าไปโรงเรียนเด้อ
จอดให้เขาลูก
โอ้นี่ก็เป็นโรงเรียนนะพี่น้องฮอดแล้วเข้าไปเข้าไปห้องศึกษาเด้อ
เสียว
โอ้ฮอดแล้วเนาะ
โอ้ยได้เลย
นี่ก็เป็นโรงเรียนลาวเด้อพี่น้องเนาะ ออกแรงงานบ่วันนี้
โอเคค่ะ
สบายดีสบายดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี บ่าวเอิร์กลาวใต้เด้อพี่น้องเนาะ เป็นจังไดนะครับพี่น้องอากาศอยู่ที่ฝั่งไทยเนาะ หนาวอยู่บ่เนาะอยู่ที่ฝั่งลาวก็หนาวเด้อพี่น้องเนาะช่วงนี้ เดือนนี้เนาะเดือนมกราคม เป็นจังไดก็ยังจำเอิร์กได้อยู่บ่เนาะครับเนาะที่ว่าลงคลิปเฮ็ดกระแส เกี่ยวกับไทยเนาะครับพี่น้องช่วงนั้นเนาะ ก็คือมื้อนี้ครับพี่น้องบ่าวเอิร์กสิไปส่งน้องเนาะอยู่ที่โรงเรียนเนาะ ก็คือประเด็นบ่าวเอิร์กมื้อนี้ สิไปเบิ่งเนาะครับพี่น้องไปเบิ่งนักเรียนลาวเนาะว่าจะยกมือไหวหรือบ่เนาะคือนักเรียนไทยที่ว่าบ่าวเอิร์กได้เห็นในภาพเนาะครับพี่น้อง ก่อนเข้ามาบ่าวเอิร์กก็ฝากเป็นกำลังใจในเด้อครับพี่น้องเนาะ และการกดไลค์กดแชร์ครับพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่อง YouTube บ่าวเอิร์กลาวใต้นำเด้อครับพี่น้องเนาะ ก็คือบ่าวเอิร์กได้ไปเห็นเนาะครับพี่น้อง นักเรียนไทยยกมือไหวเนาะครับพี่น้องที่ว่าผู้ใหญ่เพิ่นได้ปลูกฝังเนาะครับพี่น้องนักเรียนไทยเนาะครูเพิ่นเนาะได้สอนมารยาทเรื่องมารยาทดีเนาะครับพี่น้อง แบบว่าบ่าวเอิร์กไปเห็นก็โอ้ถึงอีดีเนาะครับพี่น้องใน เด็กนักเรียนไทยที่ว่าน้อยๆเนาะครับพี่น้องเข้าโรงเรียนเรื่องว่าอนุบาลหรือว่าป หนึ่ง ป สองเนาะ เห็นผู้ใหญ่บ่าวเอิร์กก็รู้สึกชื่นใจเนาะครับพี่น้องที่ว่า มีมารยาทต่อผู้ใหญ่เนาะครับพี่น้องยกมือไหว้เนาะสบายดีเนาะ เดี๋ยวเราไปรับชมวิดีโอบางตอนก่อนเนาะครับพี่น้องจึงมาสรุปนำหลังกันเติมอีกเนาะว่านักเรียนลาวจะยกมือไหวหรือบ่เนาะครับพี่น้องคือนักเรียนไทยเนาะ พร้อมแล้วเราไปรับไปชมวิดีโอกันก่อนเดี๋ยวจึงมาสรุปนำหลังกันเติมอีกเนาะครับพี่น้องพร้อมแล้วไปเบิ่งกันเลยครับ Let's go.
ชิวชิวชิว ไปเลยบ่แพ้หรือว่าบ่ได้เอาอีแบ
ไปใช้ข้างหลังเลย ไปส่งโรงเรียนเลย ส่งเลยเลย
ไปโรงเรียนได้ไหม
ไปเลยบ่
เออ ขี่เขาโรงเรียนได้ สบายดีเด้อเนาะวันนี้พาไปเบิ่งโรงเรียนพี่น้อง โรงเรียนลาวพี่น้องเนาะพาเด็กลาวไป เอาโรงเรียนพี่น้องไปเบิ่งกันว่า จะแตกต่างหรือบ่เนาะกับโรงเรียนไทยพี่น้องโรงเรียนลาวเนาะ ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางไปเด้อพี่น้องเนาะไปส่งน้องสองคน มื้อนี้ออกแรงงานบ่หรือว่า
ออกแค่งาน
ออกแรงงานเนาะมื้อนี้เนาะ มื้อเช้าเรียนปกติบ่
เราเรียนปกติ
โอ้ นักครูมีจักคนนะครู
การ
พูดแท้
สี่หาคน
โอ้เสียคนสอนประถมนี่บ่สอนอยู่ประถมเนาะ
ที่ไปกับชีเฮ็ดเนาะ
โอ้
จังหน่อย
ไกลบ่โรงเรียนนี่ ไกลบ่ไดเนาะ
บ่ได้ไกลเด้เห็นบ่อันเด้ ที่เหี้ย
โอ้
บอกดีๆเด้อออกกล้องเด้อ ออก YouTube เด้อผมจะ YouTube นะคะ เขาเสียวเว้ย
มาแล้ว ที่ก็ไปโรงเรียนเลย
จอดให้เขาลง
นี่ก็เป็นโรงเรียนนะพี่น้องฮอดเลยเข้าไปเข้าไปผมศึกษาเลย
เสียว
โอ้ฮอดเลยเนาะ
โอ้ยได้เลย
นี่ก็เป็นโรงเรียนลาวเด้อพี่น้อง ออกแรงงานบ่วันนี้
โอเคนะ
ฮอดแล้ว
จะลงก่อนจะลงก่อน มีเก็บของแล้วบ้างค่ะถึง
นี่เนาะพี่น้อง นี่ก็เป็นเดินเนาะ เดินบานโรงเรียนลาวฮอดเลยเนาะ
อืม
สิไปแล้วบ่นี่
เออ
ออกแรงงานมาตอนแรกเนาะ นี่เลยพี่น้องโรงเรียนลาวเนาะ แล้วเบิกสิย่างไปหา ถามเบิ่งเนาะ ว้าโรงเรียนเพิ่น สบายดี สบายดี โอ้สบายดีเนาะเขาเรียนปอใดยังหน่อย โอ้ มื้อนี้ออกแรงงานบ่หรือว่าจะไดคือว่าไปเอาผ้าอยู่นะผ้าเอาหยัง โอ้ เนี่ยพี่น้องเด็กลาวเนาะ โรงเรียนลาวเขามาสัมภาษณ์ โอ้ นี่ก็เป็นเนาะ มีร้านค้าร้านหยังเด้อ นี่แหละโรงเรียนประถมบ้าน บ้านนาลานพี่น้อง แล้วเบิ่งสิถ่ายเบิ่งบรรยากาศรอบๆเนาะ เออ เออนี่ก็เป็นร้านค้าโรงเรียนเด้อพี่น้องเนาะ สบายดี โอ้ อ้ายมาขายเครื่องอยู่โรงเรียนบ่ นี่ก็เป็นร้านค้าอยู่โรงเรียนเนาะพี่น้องขอสัมภาษณ์ได้เด้ออ้ายหน่อยหนึงเด้อขอถ่ายได้เด้อ นี่เนาะพี่น้อง โรงเรียนบ้านนาลานเนาะ เดี๋ยวเบิ่งสิถ่ายบรรยากาศรอบๆให้เบิ่งพี่น้อง ว่า อาคารเนาะ แต่ว่าพวกสิบ่เข้าไปหาครูอาจารย์เนาะพี่น้อง นี่แหละโรงเรียนลาว บัดนี้บ่เอิกก็สิกลับบ้านเด้อเนาะ ว่าจั่งใด
เด้อไปเด้อย่างไปถ่ายอยู่ทางไว้ไว้เด้อ
เนาะพี่น้องตอนนี้บ่เอิกก็มาแต่ส่งน้องเลยเนาะอยู่ที่โรงเรียนเนาะพี่น้องบ่เอิกก็มาฮอดเถียงนาแล้วเด้อตอนนี้เนาะบ่ได้เข้าไปในบ้านพี่น้อง ก็ถือว่ามารยาทก็ดีเนาะพี่น้องเนาะพ้อก็แล้วก็ยกมือไหว้ดีเนาะครับพี่น้องเด็กโรงเรียนลาวก็มีมารยาทคือกันเด้อพี่น้องเนาะ ที่บ่เอิกเข้าไปเนาะแต่ว่าบ่เอิกบ่ได้เข้าไปหาเนาะครับพี่น้องทางผู้ใหญ่ครูอาจารย์เนาะ เอาเป็นมื้อหน้าเด้อบ่เอิกสิเข้าไปสัมภาษณ์เนาะพี่น้องเพราะว่าเพิ่นก็ฮอดเวลาสอนเรียนแล้วเนาะบ่เอิกก็บ่อยากเข้าไปรบกวนปานใดบ่เอิกก็ ถ่ายแต่แถวนอกๆเลยครับน้องแถวเดินแถวหยังเนาะ แล้วก็ทางไปโรงเรียนว่าไกลส่ำใดเนาะพี่น้อง เอฟ ซี มีความคิดเห็นจั่งใดก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เด้อครับพี่น้องเนาะเข้ามาสอบมาถามเพื่อ เป็นการแลกเปลี่ยนความรู้พี่น้องซึ่งกันและกันเนาะ อยากให้เฮ็ดคลิปหยังก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เด้อเนาะครับพี่น้องเนาะ เมื่อก็มีความรู้สึกพี่น้องเนาะอยากไปไทยเลยพี่น้องเอ้ย อยู่บ้านก็ บ่มีเงินใช้พี่น้องจักสิไปเฮ็ดเวียกหยังเนาะ บ่มีเงินใช้เห็นเขาไปไทยได้ดิบได้ดีพี่น้องเอ้ยได้บ้านบางคนก็ มีบ้านมีรถเนาะกลับมามีเงินเก็บหลายเนาะพี่น้องเนาะบางคนก็ บ่เห็นก็ชื่นใจพี่น้องเอ้ย อี พี หน้าบ่เอิกสิไปถามมนุครับพี่น้องเนาะไปถามไอ้นุเพิ่นมาแต่ไทยว่า เป็นจั่งใดแหน่ครับพี่น้องมีกองร้อนอยู่บ่เนาะ คือ คือบ่เอิกเห็นในคลิปก่อนๆเนาะที่ว่า คนไทยพี่น้องคนไทยมานอนอยู่บ้านคนลาวเนาะมีกองร้อนเขามาถามว่าเป็นจั่งใดจั่งใดเนาะพี่น้อง เก็บเงินนำคนไทยบ่เนาะ แต่ก็คนลาวไปอยู่ประเทศไทยหั่นสิมีกองร้อนหรือบ่เนาะมาเก็บเงินนำคนลาวหรือบ่เนาะพี่น้องเดี๋ยวเบิกสิไปสอบถามบ่าวนุบ่าวนุเด้อ อี พี หน้าเนาะ ถ้าบ่าวนุเห็นก็ฝากตามช่องให้แหน่เด้อครับพี่น้องเนาะบ่าวนุเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้ บ่าวเอิกเนาะเฮ็ดคลิปต่อๆไปพี่น้องเพื่อมี รายได้เนาะเข้ามาอันนั้น ซอยพี่น้องรายได้ซอยค่าน้ำค่าไฟนี่แหละค่าเติมบัตรนี่แหละครับพี่น้อง เป็นจะได้ก็ฝากเป็นกำลังใจในเด้อครับพี่น้องเนาะสาวพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวก็ดีเนาะที่ว่าเขามารับชม คลิปของบ่าวเอิกจนจบครับพี่น้อง สำหรับ อี พี นี้เนาะครับพี่น้องเนาะบ่าวเอิกก็สิบ่มีหยังหลายเนาะ ก็ ฝากเป็นกำลังใจนั่นแหละครับพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ ก็สิบ่มีหยังหลายครับพี่น้องเนาะ สำหรับ อี พี นี้เนาะ ขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อบ๊ายบายเด้อครับพี่น้องเด้อขอตัวลาไปก่อนเด้อบ๊ายบาย